สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาให้พี่ตังกับพี่ไอนะครับเอาชีวิตรอดแข่งกันนะครับมาดูว่าพี่สองคนนี้นะครับใครจะเอาชีวิตรอดได้เก่งกว่ากันนะครับโดยมีเวลาสามสิบนาทีเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนคลิปนี้คือคลิปแกล้งพี่ตังแบบเต็มระบบผมจะให้พี่ไอแปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับเพื่อที่จะแกล้งพี่ตังซึ่งผมให้พี่ตังปิดชื่อบนหัวนะครับเขาจะไม่เห็นชื่อพี่ไอแล้วก็คำสั่งล่างซ้ายเขาก็จะไม่เห็นนะครับอันนี้ผมไปหลอกล่อให้เขาปิดมาแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไปมาดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงรับรองได้เลยครับว่ากรี๊ดทั้งเกมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
เฮ้ย
พี่ว่าพี่ชนะเขาได้ปะพี่ตัง
สบายมันเดินยังไม่ตรงเลย
พี่ไอว่าไงครับพี่
พี่เหรอมันจะเอาอะไรมาสู้พี่ได้น้องข้างๆกับหมู่บ้านแล้วพี่ไปปุ๊บพี่เก็บว่าปุ๊บพี่เก็บของในบ้านพี่ก็สู้ไม่ได้แล้วในตอนเนี้ย
อ๋อได้เหรอพี่โอเค เริ่มโอเคพี่พี่จะทำอะไรกันพี่ก็ทำไปก่อนนะ
ถ้ากูเจอมันกูตีเลยนะ
<laughs> น่าน่าจะอยู่น่าอยู่คนละฝั่งเหรอพี่ไม่ไม่น่าหรอก
เฮ้ยกูเจอแกะมึงมึงเตรียมตัวนอนด้วยนะกลางคืนอ่ะเฮ้ย
ใครเขานอนกัน
ได้ได้เลย
ตอนแรกอ่ะ
<laughs> ตอนนี้นะครับพี่ตังกำลังตัดไม้อยู่นะครับพี่ไอ้ก็กำลังตัดไม้อยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้เฮ้ยเริ่มเหมือนกันว่ะเริ่มเหมือนกัน
กูเห็นไอ้ไอ้กำลังกินหญ้าอยู่เนี่ยร้องแบ้แบ้อยู่เนี่ย
<laughs> เว่เว่
น่าใช่กูนะ
บอกเลยนะครับว่าอ่าการเอาชีวิตรอดครั้งนี้นะครับแข่งกันนะครับคือมันจะแบบว่าอาจจะมืดไวหรืออาจจะเช้าไวก็ได้นะครับทุกคนอาจจะมีสิ่งแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมานะครับในแต่ละคืนก็เอาชีวิตรอดกันให้ได้นะครับ
เออรู้เรื่องเปล่าเป็นเปล่า
<laughs>
เคยเอาชีวิตไหมรอดอ่ะเคยแต่เอาชีวิตไม่รอดอ่ะดิ
เออจริงพี่ไอเขาเขาสบประมาทพี่โอเคนะครับตอน
เฮ้ย
เออเสียงซอมบี้
นี้พี่ตังกับไม่มี <laughs> มีอยู่เสียงของพี่ไหนอ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมไป spectator ไป
เนี่ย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  มึงได้ยินไหมเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคประมาณนี้ <laughs> ปึ๊บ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 ตีตีไปพี่ไม่หาอาหารเหรอ
นี่ไงหาซอมบี้เลย
อ๋อหาซอมบี้ เอา
พี่อร่อยแล้ววะ
วัด ตอนนี้นะครับพี่ไอซ์กำลังว่ายน้ำเล่นอยู่นะครับตอนนี้เอ้ยลืมบอกนะพี่ว่าอ่าสัตว์แต่ละตัวมันแบบว่ามันตีได้ผมปรับไว้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออว่ะแม่งตีกู
ตัดไปพี่ตัดไปตัดไปโหดูตอนนี้นะครับดูเหมือนพี่ไอซ์จะมีความหวังมากกว่าพี่ พี่พี่อะไรพี่ชื่ออะไรนะพี่ตัง
เดี๋ยวมันก็ตายแล้วเดี๋ยวมันก็ตายแล้วของที่มันได้มา
อ้าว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 
เอออยู่ได้ไม่นานหรอก
อ่ะครับผมบอกว่ามาหาพี่ตังนะครับตอนนี้พี่ตังกำลังตัดไม้อยู่พี่อ่ะพี่ตังครึ่งชั่วโมงเนี้ยพี่ว่าพี่จะทำอะไร
เฮียตัดไม้อีกเหรอวะเฮ้ย โอ้โห
<laughs> กูไม่ต้องรีบนี่กูเจอหมูแล้วกูเจอหมูแล้วเฮ้ยไอ้ยี่กลางคืนแล้ว
ไปเลย
มืดแล้วมืดแล้วพี่ผมบอกแล้วอยู่ๆมันก็มืด
หายละ
เหมือนว่ากูมีอาหารแล้วอ่ะ
พี่ตังอยู่ตรงไหนครับตอนนี้อยู่ตรงนี้โอเคกำลังตีหมูอยู่ข้างๆนี้นะครับ
เนี่ยกูมีอาหารแล้วเพื่อน
เฮ้ยอาหารระวังนะครับอาจจะมีมอนตรง monster อะไรพวกนี้มานะระวังนะครับระวังให้ดีระวังให้ดี
นี่ได้กินหมูดิบเหรอวะมาอุ๊ยไอ้เหี้ยซอมบี้
หมูดิบอะไรกูกินอิ่ม
โอ้ยพี่ระวังระวังพี่ไอ้พี่ไอ้โอ้ยพี่
เฮ้ ยตัวดำๆมาหากู
ตัวดำๆตัวดำๆไหนพี่อ๋อ Enderman ระวังนะระวังนะระวังนะ Enderman ระวังระวังพี่
ไอ้เหี้ยไอ้ทำไมมึงยังไม่รู้จักเหรอวะ เอ้ย
ไอตัวดำๆ
เออไอ้ดำๆมันเดินตามกูกูไม่มองหน้ากูไม่มองหน้า
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เนี่ยไอ้ขยโยอะไรเฮ้ย
กดผิดกดผิดกดผิดมันมันคือสว่างเฉยๆพี่สว่าง
เฮ้ย อ๋อ
อ๋อ <laughs> โทษทีโทษทีไปต่างกำลังขึ้นไปข้างบนครับตอนนี้เอายังไงต่อครับ
กูไม่ตายอยู่แล้วหนูไปดูไอ้นู่นน่ะน่าสงสารสุดน่ะเดี๋ยวก็ตายหาน่ะ
คือกูปกติเนาะตรงเนี้ยกูปกติเนาะ
ทำอะไรกูไม่ได้ โง่มันอ่อนเนี่ยเนี่ยฮะมันได้แค่มองหน้ากูเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเอ้ย
<laughs> ลองดูนี่หน่อยพี่ลองสู้ลองสู้กับมันพี่ตีตีมันพี่
โอ้โอ้
ตีตี ตี
ยมาดิก็มาดิมาดิ
เออเออไม่ได้ตึงใช่ไหมไม่ได้ตึง
มาดิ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 
เออ ตีเลย
กระจอกกระจอก
นั่นแหละ เออโอ้โหมีขวานทำอะไรเราได้ใช่ป่ะพี่
อืม เออ
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวผมไปดูพี่ไอซ์ก่อนนะครับว่าพี่ไอซ์เป็นเป็นยังไงนะครับโอ้ ตอนนี้พี่ไอซ์นะครับก็กำลังแบบว่าขุดดินครับขุดดินตัดไม้นะครับโอ้ไม่แตกต่างอะไรกับใครเลยนี่อะไรวะเนี่ย
อุ๊ย
ไหวปะวะฝั่งนู้นยังขุดดินอยู่เลยเหรอวะโอ้
เอาเขาเรียกว่าทำบ้านเนาะไอ้เหี้ยป้องกันฐานแต่กลางคืนนะ
พี่พี่ตังมีอะไรกินตอนนี้
หมูไงหมูหมู
โอ้กินหมู
อ๋อกินหมู
โอ้โ
เออ
โอ
ห
แล้วมึงกินอะไรมึงแดกอะไรมึงยังไม่มีเด็กเลย
้
สเต็กเนาะ
สเต็ก
ไม่คงหมูหมูดิบอะ
สเต็ก หมูดิบก็ว่านะครับเนี่ยหมูย่างครับเนี่ย
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวไปหาพี่ตังกันต่อดีกว่านะไม่รู้ว่าพี่ตังแกทำอะไรอยู่นะครับตอนนี้โอ้โห
อันตรายอันตราย
อันตรายเอ้ยต้องทำอย่างนี้ขั้นถึงขนาดนี้เหรอพี่
เนี่ยข้างล่างมีธนูอยู่อะเอ้ยไอ้ตัวอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย
ตรงนั้นมันอะไรตัวมันอะไรกันเดือดจังวะเฮ้ย
ไอ้ มาดิศาสตร์มาดิมาดิมาดิ
เอาดิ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 เอาเลยพี่ตีตีตีอุ้ยตายว่ะอุ้ยพี่ตังเลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เออ อ่อนเหลือเยอะเหลือเยอะเหลือเยอะเลยแทบไม่ลดเลย
เอ้ยเอาว่ะโอ้พี่ไออยู่ในเหมือนพี่ไอแบบไม่เห็นอะไรหรอกเนาะพี่ตังเนาะ
เออไอพวกอยู่ในแต่ในถ้ำอ่ะ
โอ้ จริงพี่จริง อ่าตอนนี้พี่ตังอยู่ข้างในนี้ปึ๊บโอเคโหกูจะหาพี่เจอ
มึงแอบเหรอวะเฮ้ยโคตรกระจอกเลยว่ะ
อะไร กูแอบกูแอบก็บ้าแล้วกูเดินล่าอยู่เนี่ยฮัลโหล
โอ้ย
แต่มึงหากูให้เจออะ
อ่าพี่หาก็จะเจอดิ
ให้กูบอกพิกัดว่า
จริงเฮ้ยตอนนี้พี่ตังนะครับกำลังตีซอมบี้อยู่บางเมาโอ้โหตอนนี้ แมงมุมอยู่ข้างหน้าครับ ตัว
เฮ้ย มันระเบิดได้ไงวะ
ข้างหลังพี่ผมไม่ได้บอก
มึงเอา เอามือไม่รู้อ่ะ creeper อยู่ใกล้มันจะระเบิดอ่ะเพื่อน มึงไหวปะวะฮะ เอ้
กูกูตบแมงมุมอยู่เว้ยแล้วกูงงมันระเบิดได้ไงเฮ้ยกูเจอบ้านกูเจอบ้าน
ยไม่รู้ เอาไม่เอา
เฮ้ยเจอบ้านเหรอพี่
เขาเรียกว่าไม่ระวังแน่
เออพี่ไม่ระวังเองพี่พี่ระวังเองนะอันเนี้ย
เออกูเจอบ้าน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมีเสียงแว่แว่หายใจหักใกล้ๆกูมีวิญญาณติดตัวปะเนี่ย
ผมบอกแล้วพี่มันมันมี mod มันมี mod อื่นด้วยไง
ไอ้แบ็คไม่มีผีโผล่มานะ
ไม่มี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 
ให้
ไอ้ยีนระแวง
ผมจะเอาผีมาทำ
กูทำใจก่อนนะไอ้
นะ
เพื่ออะไรพี่
เหี้ยก็เนี่ยมันมีเสียงเหี้ยหายใจรอบๆตัวกูเนี่ย
มันก็มีเฉยๆตอนนี้นะครับพี่ตังกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยไอ้
ตัวอะไรวะ ไอ้ตัวอะไรวะไอ้ตัวอะไร
ไอ้ ตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ตัวอะไร
ไอ้
ไอ้
ใช่เหี้ยนี่มันที่หายใจใส่กูเนี่ย
ผมว่าใช่ผมว่าใช่
อะไร อะไรตรงนั้นวะ
มันน่าจะเป็นมิตรหรือเปล่าพี่
เออก็ไม่ทำอะไรกูเนี่ยหายไปละหายไปละ
เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ what
เออเฮ้ย อ้า อ้าไอ้เหี้ย
มาจากไหนวะ
เหี้ยอะไรเป็นอะไรมึงเนี่ย
ผมบอกแล้วพี่ผมบอกแล้วอยู่อยู่อยู่มันก็จะมาเองพี่เดี๋ยวผมไปหาพี่ตังก่อนนะครับตอนนี้ดูว่าพี่ตังทำอะไรโอ้โหมาหาพี่ไอ้ได้แป๊บเดียวพี่ตังกูเจออะไรเนี่ย
โอ้ยแม่งเลย
ตัวอะไรโอ้ Wither Wither มาจากไหนวะเฮ้ยผมลืมบอกพี่เวลาบางบางทีแบบว่าเราไปสักพักอ่ะเดี๋ยว Wither มันก็จะมาเองอะไรเงี้ยแบบมันจะสุ่มตัวมาพี่
แม่งโอ้โหโอ้โหลากกูไม่หยุด
เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดน
โอ้โห
อ๋อ โดนเรียบร้อยโอ้โดนพึ่งอีกโอ้
พึ่ง แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ ตายมอบไปพี่มอบไหมมอบไหม
ไอ้ไอ้
อะไร
มอบไหมให้ให้เพื่อนพี่มาช่วยเหรอ
มึงขอร้องขอร้องกูสิ
ขอร้องดิขอร้องดิ
ขอร้องกูสิกูได้ไปช่วย
ทำอะไรกูไม่ได้อะเนี่ยฮะทำอะไรกูไม่ได้ละไอ้นะโง่
เฮ้ย เฮ้ย
กระจอก ไอ้เหี้ย
ทำไมพี่ไอ้ดูสงบเงียบจังวะบางทีผมว่ามันน่าจะมาหาแต่พี่ตังวะ
เอ้ยไอ้ควายคอนเทนต์ไม่เอาไงไม่เอาเหี้ยเลยอ่ะ
อะไรจะบอกกูดิ
เออไม่เอาไม่เอา
ถ้ากูรู้อยู่บุกกูต้องเจออะไรแบบเยอะๆอย่างนั้นกูไม่เอาดีกว่าเพื่อน
อะไรก็เกิดแต่กับกูใช่ไหมพี่พี่ลองไปอยู่ในถ้ำหรืออยู่ในอะไรเนี่ยผมผมเองผมเองผมเองผมผมเองพี่ผมเองผมเองพี่ผมเอง
เฮ้ยไอ้ เอ้ย แม่งตกใจหมด อ่ากูต้องเริ่มใหม่หลายรอบเนี่ยไอ้ไอ้เพื่อน
มึงรู้จักเตียงเหรอวะเพื่อนหีบเก็บของอะไรพวกเนี้ย
กูนอนได้มั้งไอ้
หีบเก็บของอะไรเงี้ยเพื่อน
เฮ้ย
อันนี้อยากเล่นนี่อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นอ่ะผมให้นี้ผมให้นี้พี่อ่ะพี่อย่าอย่าไปบอกใครนะเนี้ยอย่าบอกใครนะโอเคปะนี่ อย่าบอกใคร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 เออสบายสบายตอนนี้นะครับพี่
โอ้โห สบายสบาย
ตังกำลังตีตัวนี้อยู่
ไอ้ ไอ้
อะไรอีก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 โอ้ย
เอ้ ย แม่งเอ้ยมันมีแรดมาด้วยอ่ะ
มันสุ่มทุกอย่างโคตรแย่
อ้าว โอ้ยแรดแม่งโง่นี่ว่ะ โง่อุ้ย
มันวาร์ปได้พี่ผมลืมบอกไปพี่
มันไม่ใช่ละแม่งวาร์ปได้แม่งไม่ใช่ละไอ้เหี้ย แม่งโคตรโกงไอ้ กูเห็นแม่งอยู่ตรงนู่นไอ้เหี้ยกูกำลัง
ผมบอกแล้วมันเป็น mod พี่มันเป็น mod พี่
กูกำลังด่าแม่งเลยแม่งแรดโง่ไอ้
มัน warp หาเฮ้ยแต่พี่ไอ้แม่งรอดจริงนะเว้ยนะครับตอนนี้พี่ดังนะครับกำลังแบบว่าไปในหมู่บ้านใช่เปล่าอุ้ยพี่อันนี้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
full แล้วปะ full เลยใช่ปะ
ฟูแล้วฟูเลย
โอเค
จะฟูแค่ไหนกันเชียววะ
เฮ้ยเฮ้ยมึนแล้ว ไอ้ ไอ้ ว้าย
พี่ขอไม่ได้ช่วยอะพี่
ไอ้เหี้ยกูว่าอยู่ดีแม่งมืดไอ้เอ้ย
พี่ พี่โกไม่เอา
ก็มาดิ
เอาดิ
เนี่ย
ตุ้มโอ้
โง่เห็นนะเห็นนะ
โห โอ้โห
มันก็คือตัวโง่ๆตัวหนึ่งแหละ
เออใช่ใช่พี่ใช่ใช่เอาละครับตอนนี้พี่ตังกำลังวิ่งหนี Warden นะครับโอ้โหไม่นึกไม่ฝันนะครับ
มึงเจอวาเดนเลยเหรอเพื่อน
ว่าจะเจอ Warden ใช่พี่
เออ
Warden หรอ
เยี่ยมึงดวงดีจังวะ
คือผมไม่
ในถ้ำมันนะ
ผมไม่ต้องจับกล้องพี่ไอเลยว่าตอนนี้ผมจับแต่พี่พี่ตังเนี่ยแม่งคอนเทนต์ไม่ยึดเลยเนี่ย
เออเห็นไหมมันโง่เอ้ยมันอยู่หลังกูได้ไงเนี่ย
มันวิ่งเร็วพี่
วิ่งตั้งไกล
มันวิ่งเร็วพี่ระวังมันใช้ skill ใส่นะพี่ อุ้ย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 
เนี่ย ไม่โดนกูหลบดิจิตอลกูหลบดิจิตอ
อุ้ย โอ้โห
ล ไอ้มันวางมาต่อหน้าเลยอ่ะกู
มัน warp ทุกตัวพี่ผมผมผมลืมบอกผมลืมบอกมัน
กูคงต้องตายใช่ไหม ไอ้
warp ได้ทุกตัวพี่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันตาย
เฮ้ยตายเฮ้ยตายได้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันโดนกูฆ่าตายอ่ะไอ้คิดดูอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเจออะไรครับเพื่อน
กูฆ่า Warden อ่ะ
ขี้โม้ยมึงฆ่า Warden นะอย่างมึงกันนะคนเดียวนะ
เออกูฆ่า Warden อ่ะ
เอ้ย Wither มันมันมันจะฆ่า Warden ไม่ได้เลย Wither หลายตัวอ่ะ Warden มันโหดเว้ย
ฟาร์มของกินชิวๆไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยเนี่ย ไอ้ตัวนิดเดียวเหี้ยเนี่ย
ข้าข้าวพี่ข้าข้าวพี่ข้าข้าวพี่ข้าข้าวเออ
นี่ไงกระจอก แม่งอยู่ในตัวมาหากูเหี้ยอะไรอีกเนี่ย เหี้ยอะไรคำราม
เจ้าผม ผมเป็นปีกผมเป็นปีก ผมเป็นปีก ผมเป็นปีก ผมเป็นปีกแวบๆเห็นไหมพี่พี่เห็นไหมไม่เห็นพี่ยังไม่เห็นพี่ยัง
กูเห็นละกูเห็นละกูเห็นละ มันเห็นกูแล้ว กูไปแล้วกูเข้าถ้ำ
อ่ะพี่จะได้จะได้เห็นชัดๆพี่จะได้เห็นกันชัดๆพี่
เฮ้ยไอ้ มาดิมาดิมาดิ มาดิมังกร
กระโดดตีกระโดดตีกระโดดตีพี่กระโดดตี กระโดดตี
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเอ้ย
กระโดดตีเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ไอ้เฮ้ยพี่ไอ้พี่ไอ้เจอพี่เด้อ
ไปก่อนละ
วิ่ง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 
อยากเจอไอ้
อ้าวได้อ้าว
มาดิ
เอาดิเฮียมาดิมามึงเอามา มึงมา
มึงมีได้ไงเนี่ย
อยากเจอกูใช่ไหม
มึงมีได้ไง
มึงอยากเจอกูใช่ไหมมึงมา
มึงมีได้ไง
มึงมึงอะไรมึง
ไอ้
อืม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 มึงเก็บของเอามึงให้ก็ไว้เวลามึงเก็บของสู้กูอะมึงเก็บของ
เก็บของ
เอาเก็บของอ่าไปเก็บของให้หมด
กูจะเอาอะไรไปสู้วะโหลกูจะเอาอะไรไปสู้วะ
เอาใส่ครบเอาใส่ครบก็บอกกูไปฟาร์มมาเอาเอา
ไปฟาร์มเหี้ยอะไรไอ้ควาย
กูไปฟาร์มมา
มึงฟาร์มจากไหนบอกกูดิมึงฟาร์มจากไหน
Nether เพื่อนลง Nether มานี่
Nether พี่
โอ
Nether พี่
้
อันนี้ตัวนี้คุณคุณหรือเปล่าเพื่อนนี่ Warden เพื่อนคุณหรือเปล่ามึงฆ่ากูตอนกูกูเลือดเหลือสามเหลือสี่หัวใจนะมึงจะดีใจอะไรของมึงฮะ กูอยากรู้ป่ะมึงดีใจของมึง สามสี่หัวใจเนี่ยเอ๊ะ
อ๋อไอ้ Warden โง่ๆที่โดนฆ่าตายคือมึงเนี่ยเหรอ
ว่าไงนะ ว่าไงนะว่าไงนะหืมหืม ว่าไง มึง
เอาเลยพี่
เฮ้ย
แหงนมองฟ้าดู มึงแหงนมองฟ้าดู
ไอ้เพื่อนเหรอ
ไว้อ่ะกูว่ากูให้เวลาหนีห้าวิ
ว่าวิเหี้ยอะไร
เอากูให้เวลาหนีห้าวิ
เอาเหี้ยอะไร
เออ
อ่ะ ห้า
สี่สาม
สี่ สามสอง
สอง หนึ่ง
มึงไม่หนีเองนะเอามึงไม่หนีเอาเอา
โคตรเหี้ย
สนุกไหมพี่ตัง
ไททันไงเพื่อน
สนุกนะพี่ไอ้เนาะวันนี้สนุกมากเลยโอ้โหเอาเอาง่ายครับวันนี้คือพี่ไอ้นะครับ
สนุกไหมเพื่อน เออ
ชนะพี่ตังไปนะครับ ด้วยสกอร์ยี่สิบต่อหนึ่งนะครับวันนี้คือพี่ตังตายไปยี่สิบกว่าตัวนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ ถ่ายไปได้แค่ตัวเดียวแล้วมึงอ่ะตอนเลื่อนน้อยด้วย
เก็บแรงแขนเก็บแรงแขน โอเคนะทุกคนนะครับชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะแกล้งใครนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับเนาะ